โอเค สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ วันนี้เราก็จะเล่นเกมนินจา ซึ่งมีภาษาไทยด้วย ผมก็แบบ รู้สึกว้าว เพราะว่าตอน ตอนโฆษณามันไม่มีภาษาไทยให้ดู อืม ใช่ อืม มีร้านค้าด้วย โอ้ ซื้อตัวละครได้ สวัสดีครับ ผมชื่อเขาชิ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 ระ อืม ทุกคนส่วนมากเราจะเรียกผมว่านายเอ <laughs> เริ่ม ก็คือปาดจั่ว เราจะมีดาบประมาณแล้วแต่ด่าน เออไม่ครับ โอเค ด่านต่อไป เกมใช้สมองสินะ นี่ มันคือวิชาดาบของฉันยังไงล่ะ ด่านต่อไป ฉันนะจะกำจัดพวกแก อือ เป็นไง อืม ผมว่านินจาในตำนาน แหมจะให้เปิดเน็ตจะให้ดูโฆษณาละสิ วาชิดะเอ๊ะ เอ้ย ยังโดนยังโดนยังดี ไปเลิกขึ้นเตือนมาได้แล้ว รู้นะว่าเปิดเน็ตแล้วจะให้ทำอะไรอ่ะ นี่ฟันเป็นวงกลม มันคือวิชาดาบของฉันยังไงล่ะ ที่มีฟันกล่อง อืมอ๋อ ก็คือบาง เอ่อ บางตัวก็ต้องใช้กล่องในการฆ่า เพราะมันจะปัดดาบเราได้ วาชิดะคันโต อืม เป็นซามูไรที่อ่อนแอมากเลย โอ้โหโดนไม้ทับตาย โดนฟันไม่ตายป้องกันได้ วาชิดะคันโต โอเค อืม คำนวณไว้หมดแล้วผมเนี่ยซามูไรในตำนาน โอ้ ปึ๊บ ปั๊บ อ้าว อีกตัวไม่ตก โอ้ จบเลย รีเซ็ตเลย เฮ้ย อ๋อ โอเค โอเค ตก ตก ช้า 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 มันแบบความรู้สึกช้า แต่เป็นการตายที่แบบว่า เฮ้ย นี่ นี่ซามูไรระดับปีศาจเลยนะ จะตายอย่างนี้ไม่ได้นะ แมวแตก อ้าวอ้าวอีกตัวรอดได้ไง บ้านะ แกรอดจากฝีมือฉันอย่างนั้นเหรอ แกดูถูกฉันเกินไปแล้ว ฉันชื่อวชิดาเคโรตุย เป็นการตั้งชื่อที่มั่วมาก <gasps> นี่มันพวกซอมบี้ สวนกระแส อ๋อ ไอ้พวกนี้มันจะเป็นเหล็กเราฟันไม่ขาด ด่าน ด่านเริ่มเยอะปั๊บ เราก็เริ่มคิดมาก เราต้องฟันเฉียงใช่ไหม ปึ๊บปึ๊บ โอ้โห ฟันธรรมดามันไม่ตก เราต้องฟันเฉียง อืม อันนี้ อ๋อ ไม่ยากเลย ชิบ อืม ถ้าเกิดสมมุติว่าลูกหลานมาถาม เฮ้ย คุณตา คุณตาเข้าไปหลายศพ คุณ คุณ คุณตาฆ่าพวกทหารนั้นยังไงอ่ะ โอ้ ไม่ยากเลยหลาน แค่ แค่ฟันไม้ขาดแล้วให้มันทับหัว คือแบบ เป็นการต่อสู้ที่ จี้สัส อ่า ฟันเฉียง เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย นึกว่าตัวที่สองจะไม่โดนซะละ อันนี้ เอ่อ นี่ก็แล้วกัน ฟันเหมือนเก็บกดอะ อู้ ที เอ็น ที เออ ประตู เดี๋ยวนี้เราเริ่มฟันศัตรูไม่เข้าแล้วต้องใช้อุปกรณ์ในการช่วยนะ โอ้ อ่ะ โอ้ ฟันอีกอันไม่โดน แต่ แต่ศัตรูตายหมดก็โอเค อืม ฮึบ ฮึบ ไม่เดี๋ยว อะ หัวรอยได้ ไม่นะ มันยังไม่ตาย เฮือ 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 ประตูมแตกกระจายกลายเป็นโกโก้คัน ยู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  อ๋ออ๋ออ๋อโทษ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  ยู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  อ๋อศัตรูที่มีอาวุธมันจะป้องกันเราได้นะแต่ศัตรูตัวไหนไม่มีอาวุธเราเออมันจะป้องกันเราไม่ได้นะ ว่าแต่เราสู้ กำลังจะพูดเลย สู้กับซามูไรดีๆแล้ว ทำไมเรา มา เฮ้ยอีกตัวไม่ตายบ้านะ แกหลบวิชาดาบของฉันได้ โอ้พระเจ้ายังพูดไม่จบเลยตายซะแล้ว อือฮึเป็นการตายที่สุดยอดมากแบบจีเนียส ระดับแบบการตายระดับตำนาน เล่าให้ลูกให้หลานฟัง อู้อันนี้โอเคจัดไป เฮ้ยอาวุธมีอาวุธด้วยอู้ต้องดูโฆษณาไม่ดู อืมเรามีตังเราต้องใช้ตัง อืมอันนี้ยังไงดีเนี่ย ปึ๊บปึ๊บ ไม่เอา กดผิดจะกด reset เฮ้ย ได้ไหมได้ไหมได้ไหมไม่ได้ เอ๊ะจะทำให้มันตายยังไง ชุบชุบ ก็ยังไม่ตายอยู่ดี ปุ๊บ ไม่ถึง อืมผ่าครึ่งเลยอ่ะ อ่ะผ่าครึ่งก็ไม่โดนครึ่งอีก โอ้โหไม้นิดเดียว ไม้เท่าจิ้มไม้จิ้มฟันก็ตายเนาะ เฮ้ย คือลากตรงๆสวยๆตรงๆสวยๆ ล้มไหมอีกอันอีกอันล้มไหมล้ม เออนั่นแหละ ขอบคุณขอบคุณครับ ขอบคุณมากขอบคุณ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  อันนี้ ชึบ อืม ชึบ อุ๊บ นี่ไงเป็นไง เป็นการคำนวณที่แบบ จีเนียส อืม อันนี้ ปึ๊บ ฟันปาด ปึ๊บ ครึ่งตัว ปึ๊บ ฟันตรงนี้ บบบบบบบเอ้ย ไม่ลง อะไรกัน เอาใหม่ ปั๊บ ฟันตรง ปึ๊บ ลงข้างล่าง ปั๊บ ฟันปึ๊บ ปึ๊บ ปั๊บ ฮะ ฮัลโหล ไม้ไม่ขาด ชึบ ชึบ ปึ๊บ ชึบ ปึ๊บ เออ มันต้องขาด เออ มันต้องขาดอย่างนั้น ไอ้สอง อืม อันนี้ โอ้ ไม่ยาก ชึบ ปาดขึ้น ชึบ ปาดลง ชึบ นะ เป็นไง จีเนียส เราไปถึงด่านไหนเนี่ย เอาถึงด่านสามสิบพอ โอ้ มีให้กดปุ่มระเบิดด้วยคราวนี้ อืม อันนี้ต้องให้ซอมบี้ เอ๊ะ จะเรียกซอมบี้ก็ไม่เชิง โอเค ก็ ก็ดี อืม ก็ ก็ ก็ใช้ได้ ก็ดี อืม ชึบ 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 บะตูม อ่า ด่านสามสิบ ด่านสุดท้าย อ่า ฮึ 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 แค่นี้ อ่ะ แถมให้อีกสักด่าน อืม กำลังติดลม นี่เดี๋ยว หมดแล้วเหรอ เอ้า หมดแล้วเหรอ มีสามสิบด่านเหรอ เอ้า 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 เล่นตั้งนานเพิ่งรู้ว่ามีสามสิบด่าน พูดจริงพูดเล่นเนี่ย พูดเล่นใช่ไหม เฮ้ย ไม่นะ ต้องเป็นการเรื่องล้อเล่นแน่ๆเลย ไม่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  โอเค มี มีสามสิบด่านก็โอเค คนสร้างสู้ๆนะครับ ผมรอด่านที่สามสิบเอ็ดอยู่